โยโลสวัสดีครับพบกับรายการเช้านี้ครับจะมาทำคลิปอะไรจะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับแจ้งข่าวเรื่องการแก้บั๊กของ map Sky Factory ครับผมนะครับก็เดชั่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง ครับผมนะฮะอ่าซึ่งในก่อนหน้านี้ครับผมได้มีคนบอกผมว่าเออ your map is คือแบบมันมีปัญหาครับตรงที่ว่าปัญหาจะโคมันปัญหาอะไรครับผมนะจริงๆมันจะเคยปัญหาที่ว่าคือสมมติคุณไม่สามารถที่จะใช้งานพวกเครื่องจักรได้ครับผมนะฮะพูดง่ายๆคือผมตั้งชื่อปัญหาปัญหา Thread Death ก็ผมปัญหาที่ผมเคยเจอใน เวอร์ชันของเอ่อ ศูนย์จุดสิบสี่ แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะตามถึงเวอร์ชันนี้ครับผมแต่ว่าตอนนี้แบบนี้สุดผมจะทำการแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วครับผมนะผมจะทำการทดสอบโดยการใช้ถังครับผมนะฮะอ่า ถังนะครับ โอเคเราหยิบถังออกมาถังถังอยู่นี่ครับผมนะฮะ แล้วก็เอาต้นไม้ออกมาผมต้นไม้เราจะมาทดลองครับผมว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าครับ อ่าฮะอืมต้นไม้ต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้โอเคอยู่นี่ครับผมเราจะมาทดสอบกันนะฮะเอามาใช้ได้หรือเปล่าครับผม โอเคเคสนะครับไปตรงนี้ เราจะมาทดลองกันนะว่าเราจะใส่เออใบไม้ sapling นี้ใส่ไปถังหรือเปล่าเขาก็เขาบอกว่ามันใส่ถังไปได้ทีนี้ก็มาลองดูกันนะฮะอ่ะ โอเคผมตอนนี้เราสามารถที่จะเออใส่ ใส่ใบไม้ลงไปในถังแล้วผมแต่ว่าเวลาใส่คุณต้องเออกดที่ตัวถังนี้เท่านั้นนะครับอย่าไปกดตรงในถังนะกดในถังไม่ได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณต้องเล่นนั้นนะครับของเวอร์ชันศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์จุดสองลงไปครับผมนะถึงจะเล่นแบบนี้ได้ถ้าเป็นของ หนึ่งจุดศูนย์สาม ขึ้นไปจะเล่นไม่ได้ครับผมนะจะเป็นปัญหาเรื่องที่ว่าเอาของใส่ถังไม่ได้นี่แหละนะฮะโอเค ก็เรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็จะมาแจก map ชี้เวอร์ชันที่แก้บั๊กแก้บั๊กไว้แล้วครับผมนะฮะจะอยู่ใน description เองนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะชอบกดไลค์ชอบว่ากด subscribe สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย